Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนประจำเดือนมิถุนายน ในเรื่องของคนโสด มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนั่นเองนะคะ แบ่งออกเป็น สาม เรื่องใหญ่ๆหลักๆนั่นเองนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของคนโสดก่อนก็แล้วกันนะ ชาวราศีมีน ใบแรกคนโสดราศีมีนนะคะ Strength เป็นคนที่เข้มแข็งนะ สองเหรียญ The Sun The Hierophant และก็ต่อมาด้วย The High Priestess นั่นเองนะคะ โอเค ใบแรกก็คือ Strength นะ เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์ นะ ชาวราศีมีนอาจจะเคยคบนะคะ นะ กับคนที่เกิดราศีสิงห์ก็ได้เช่นเดียวกันนะ หรือกำลังจะได้คบกับคนที่เป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณโสดนะ ใช่ไหมนะคะ และโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะคนโสดผู้หญิงชาวราศีมีนคุณมีความเป็น working woman นะคะ ไม่ง้อผู้ชายไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ ถ้าฉันทำได้ฉันก็จะทำ ฉันก็จะพึ่งพาตัวเองเลย ฉันจะไม่พึ่งพาผู้ชายหรือพึ่งพาผู้ชายให้น้อยที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อันนี้คือแบบชาวราศีมีนผู้หญิงแบบ ประมาณนี้เลยนะ เป็นคนที่ภายนอกอาจจะดูอ่อนโยนอ่อนหวานนะ แต่ภายในจิตใจของคุณเป็นคนเข้มแข็งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เขาเรียกว่าเป็นคนที่อ่อนนอกแต่แข็งในนั่นเองนะคะ รวมไปถึงผู้ชายราศีมีนที่เป็นคนโสด นะคะ คุณนะคะก็ รู้สึกว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะแพ้ทางผู้หญิงที่อ่อนโยน อ่อนหวาน อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผู้หญิงถ่อมตน ไม่อวดเก่งเบ่งใส่คุณอะไรอย่างเงี้ย คุณจะชอบผู้หญิงลักษณะแบบนี้มากกว่า ถ้าจะมีแฟนคนต่อไปนะคะ อยากจะได้บุคลิกแบบนี้ และเธอสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ อชอบผู้หญิงที่สามารถดูแลตัวเองได้ ไม่จะต้องมาตามคุณหรือว่าอะไรอะไรก็ให้คุณทำให้อะไรอย่างเงี้ย นะ อันนี้คือลักษณะของผู้ชายชาวราศีมีนที่แบบว่า ถ้าจะมีแฟนคนต่อไปขอสเปคแบบนี้ก็แล้วกันอะไรประมาณนี้นะคะ สองเหรียญ ชาวราศีมีนนั้นนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในสถานะโสดหรือเลิกกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะแต่ก็ยังรู้สึกว่ามีความผูกพันซึ่งกันและกันกับคนรักเก่านะคะหรือแฟนเก่าอยู่นั่นแหละนะคะเหมือนมันยังตัดกันไม่ขาดนะตัดบัวก็ยังยังเหลือใยอยู่นั่นเองนะคะ ะบางคนก็เป็นความรักแบบรักรักเลิกเลิกเป็นแบบ on on off off นะเลิกกันแล้วก็กลายเป็นคนโสดโพสต์ เฟซบุ๊ก ฉันโสดแล้วจีบได้จีบได้นะอะไรประมาณนี้นะและก็กลับไปคบกันอีกแล้วก็เออไปกันไม่ได้ก็เลิกกันอีกอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการรักรักเลิกเลิกก็ทำให้ชาวราศีมีนคนโสดนั้นค่อนข้างอยู่ในวนเวียนแบบนี้ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังคงเล็งเห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังพอมีผลประโยชน์ที่จะเอื้ออำนวย กับตัวเองได้อยู่นั่นเองนะคะนะมันมีเรื่องของผลประโยชน์มันมีเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้องในความรักครั้งนี้ด้วยนั่นเองเนาะ ต่อมาเป็นไพ่ The Sun คนโสดราศีมีนนะคะถึงแม้ว่าคุณจะโสดแต่รู้สึกว่าคุณมีเขาเรียกว่าผู้คนรู้จักคุณเยอะแยะมากมายคุณอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานนะคะหรือผู้คนนั้นรู้จักมากหน้าหลายตาก็ได้รวมไปถึงว่าชาวราศีมีนเองนั้นอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรทำงานเกี่ยวกับ สายบันเทิงสาย entertain นะคะในส่วนของการทำงานออนไลน์หรือเปล่านะงานออนไลน์มีเยอะแยะมากมายนะหรือคุณอาจจะสร้างตัวตนให้ตัวเองมีตัวตนในโลกโซเชียลอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ TikToker มีแฟนเพจมีอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีผู้คนเริ่มที่จะรู้จักคุณมากยิ่งขึ้นนอกจากโสดแล้วก็สวยแล้วก็หล่อแล้วก็รวยอีกนะในช่วงนี้แบบชื่อเสียงก็มาจัดเต็มด้วยนั่นเองนะ คนโสดจึงไม่เหงานะจึงบางคนจึงหันไปอยู่กับโลกโซเชียลไปสร้างตัวตนให้กับตัวเองให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับและอีกอย่างหนึ่งชาวราศีมีนอยากจะให้แฟนเก่านั้นรู้สึกเสียดาย ต่อมานะคะก็คือไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภนะมีชาวราศีมีนที่เคยคบนะกับแฟนเก่าเนี่ยที่เป็นชาวราศีพฤษภหรือกำลังจะคบกับคนที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะคะ แฟนใหม่อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภก็เป็นได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะถือว่า คนนี้นะเขาเป็นคนที่ใจบุญสุนทานมีความเป็นธรรมะธรรมโมใช้ชีวิตบนพื้นฐานของเหตุและผลนะคะเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีเหตุผลในการใช้ชีวิตไม่ค่อยใช้อารมณ์สักเท่าไหร่นักนั่นเองนะคะ นะนี่ก็คือบุคลิกคร่าวๆนั่นเองเนาะ ต่อมา เป็นไพ่ The High Priestess ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมีนนะมีชาวราศีมีนที่เคยคบกับชาวราศีมีนด้วยกันเองก็ได้นะหรือในอนาคตอันใกล้คนโสดราศีมีนอาจจะคบกับชาวราศีมีนด้วยกันก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมีนนะในช่วงคนโสดเนี่ยคุณอารมณ์ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายขอให้บริหารจัดการในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่อ่อนไหวง่ายอาจจะรักอาจจะหลงคนนั้นได้ดีได้ง่ายนะคะใครมาทำดีด้วยนิดๆหน่อยๆคุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะเขารักเราเขาดูแลเราเป็นอย่างดีอะไรเงี้ยช่วงโปรโมชั่นอะไรเงี้ยคุณก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะช่วงโปรโมชั่นใครๆเขาก็ทำดีกันทั้งหมดนะเพื่อต้องการคะแนนความรักจากชาวราศีมีนนั่นเองนะคะและถ้าคุณดูไม่ดีนะคุณอาจจะไปเผลอคบกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วก็ได้นะอันนี้คือเตือนเลยและสำหรับผู้ชายชาวราศีมีน คนโสด มีโอกาสที่จะคบซ้อนเกิดขึ้นนะคบซ้อนในที่นี้หมายความว่าผู้ชายชาวราศีมีนอาจจะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขามีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วก็มาคบกับคุณอะไรเงี้ยนะคะทำให้เป็นการคบซ้อนกันเกิดขึ้นหรือรู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าเขามีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วแต่เราตัดใจไม่ได้ก็เขาเรากับเขาก็รักกันแล้วอะไรเงี้ยก็อยู่ในมุมของเราดีกว่านะมันก็มีหลายกรณีด้วยกันเช่นเดียวกันนะคะ โอเคคนโสดผ่านไป ต่อมา มีแฟนแล้วของชาวราศีมีนนะคะ ใบแรกนะ ไพ่เดท The Star สามเหรียญ The Magician และก็ต่อมาด้วย Eight of Swords ไล่เลี่ยงที่ไพ่ใบแรกเลย ราศีมีนคนที่มีแฟนแล้ว ใบแรกก็ขึ้นมาได้ไพ่เดทซะด้วยสินะคุณนะอาจจะเคยคบนะคะหรือกำลังคบกับคนที่เกิดราศีพิจิกก็ได้นะเพราะว่าไพ่เดทเป็นไพ่ประจำราศีพิจิกนั่นเองนะ เป็นความรักที่ ฝังใจจากความรักครั้งเก่า คนที่มีถึงแม้ว่าชาวราศีมีนบางคนจะมีแฟนแล้วมีแฟนใหม่แล้วอะไรเงี้ยแต่ฝังใจลึกๆนะคะกับความทรงจำที่มันเคยเลวร้ายหรือคนรักเก่าเคยทำร้ายคุณคนรักเก่าเคยนอกใจคุณคุณยังจำมันได้ทุกโมเมนต์ความรู้สึกนั้นๆเลยอะนะคะถึงแม้ว่าคุณจะ move on ออกมาแล้วก็ตามนะแต่มันก็มีความแค้นอยู่ในนั้นด้วยบางคนนะรักมากก็แค้นมากกับรักครั้งเก่า นะคะก็ค่อนข้างที่จะตามแบบ เป็นคนที่แค้นแล้วก็เก็บเก็บเอาไว้ในใจลึกๆนะคะแต่ว่าดูจากภายนอกคนอื่นอาจจะไม่รู้ว่าคุณเป็นคนที่แค้นแล้วก็เก็บอะไรมาคิดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะคะจะ เขาเรียกว่า move on ได้แต่ก็ยังลืมรักครั้งเก่าก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ และสำหรับชาวราศีมีนบางคนอาจจะทำงานหรือว่ามีแฟนที่ทำงานเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรเป็นหมอพยาบาลเภสัชกรนะคะคนที่ดูแลช่วยเหลือผู้อื่นนะคะงานอะไรล่ะที่ดูแลช่วยเหลือผู้อื่นบ้างในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของเอ่อชีวิตการเป็นอยู่หรืออะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะต่อมาเป็นไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะมีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะจึงเห็นได้ว่าไพ่ใบนี้นะเป็นความรักที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ง่ายๆสบายๆแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่ใจเย็นอาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะใจเย็นกับความสัมพันธ์ไม่ได้รีบเร่งไม่ได้เร่งรัดให้เราเป็นอะไรกันหรือว่าเป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้นะคะแต่เวลามีความรักชาวราศีมีนนะคะถึงแม้ตัวเองจะมีแฟนอยู่แล้วเป็นตัวเป็นตนแต่อีกคนนึงก็ปรากฏขึ้นมานะทำให้แบบว่าเขาเรียกว่า มีคนที่รักคุณเข้ามาพร้อมกัน นะคะครั้งเดียวนี่สองคนทำให้ชาวราศีมีนนั้นค่อนข้างลำบากใจอยู่พอสมควรก็ไม่ได้อยากน้อยก็ไม่ได้อยากนอกใจหรือว่าไม่อยากเอ่อเอ่อจะทำอะไรไม่ดีลับหลังแฟนหรอกนะแต่ว่ามันมีเข้ามาพร้อมกันสองคนทำให้ชาวราศีมีนในช่วงนี้ค่อนข้างลำบากใจนั่นเองนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนั่นแหละนะคะต่อมาเป็นไพ่สามเหรียญ ไพ่ใบนี้นะคะส่วนมากแล้วคุณทำงานนะคะแล้วก็กลับบ้าน นะคะแล้วก็ทำงานกลับบ้านเหมือนวนลูปแบบนี้เหมือนนาฬิกา แต่ว่าคุณไม่ค่อยได้มีเวลาไปขนขวายหาความรักสักเท่าใดนักแต่เวลามีแฟน ชาวราศีมีนนั้นจะเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ จะเกิดความรักหรือคบกันกับแฟนคนปัจจุบันอาจจะเกิดจากความใกล้ชิดก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมสถาบันกันเพื่อนร่วมกลุ่มกันเป็นเพื่อนสนิทของคุณเองเป็นเพื่อนร่วมสถาบันเป็นเพื่อนร่วมบริษัทกันหรือเปล่านะคะความรักจากจากการใกล้ชิดหรือว่าสนิทสนมกันจึงได้แฟนคนปัจจุบันนี้มาเป็นแฟนอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือส่วนมากเลยนะที่ชาวราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นแบบนี้นั่นเองนะคะต่อมานะก็จะเป็นไพ่ The Magician ไพ่ใบนี้ เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าคุณมี Sixth Sense ลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีมีนนะ ใครจะนอกใจผู้หญิงชาวราศีมีนนี่ต้องต้องดูตัวเองให้ดีๆนะต้อง เขาเรียกว่า ถ้าคุณปกปิดความลับไม่ดีนี่ผู้หญิงชาวราศีมีนลางสังหรณ์ sixth sense นี่ โหแม่นยำมากโดยเฉพาะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะนี้ต้องระวังเตือนไว้เลยสำหรับใครที่มีแฟนนะคะที่เป็นชาวราศีมีนผู้หญิงนี่แหละนะคะ และที่สำคัญเธอเป็นคนที่ชอบดูดวงด้วย นะคะว่าความรักในอนาคตจะเป็นยังไงได้ลงเอยกันไหมจะได้แต่งงานกันไหมอะไรอันเนี้ยคือประโยคหลักๆของผู้หญิงชาวราศีมีนนั้นจะถามหมอดูนั่นเองนะคะคือมีหมอดูเหมือนเป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นั่นเองนะคะก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกแต่ก็ ดูดูไว้ดีกว่าเพื่อเป็นการเตือนสติอะไรว่าเป็นการอยากรู้อนาคตล่วงหน้าอะไรประมาณนี้แล้วแต่เหตุผลที่ผู้หญิงชาวราศีมีนจะให้นั่นเองนะคะและในส่วนของผู้ชายชาวราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ใครที่มีแฟนแล้วนะ เอ่อต้อง เขาเรียกว่าอะไรคุณต้องระมัดระวังนะคะในการที่คุณจะทำอะไรผิดหรือว่าทำอะไรผิดต่อคนรักของคุณเพราะว่าแฟนของคุณนะจะสามารถจับคุณได้หรือลางสังหรณ์ของเธอนั้นแม่นยำมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะแต่คุณเป็นคนที่คารมดีพูดจาดีจรรโลงจงใจดีอ้อนนั่นนี่โดยการใช้คำพูดทำให้แฟนนะคะของผู้ชายชาวราศีมีนนั้นเขาเรียกว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนั่นเองนะคะยังไงก็ เขาเรียกว่าอารมณ์อร่วยให้กันได้นะคะต่อมาก็คือ Eight of Swords ใบสุดท้ายในช่วงของเดือนมิถุนายนของคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยนะคะใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าการที่จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือมีบททดสอบชีวิต การเป็นแฟนกันนะคะอาจจะมาในรูปแบบของพ่อแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปลื้มหรือเปล่าหรือเข้ากับเพื่อนของอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะจึงเกิดเป็นกรณีอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของแบบนี้เกิดขึ้นในระหว่างทางที่คุณสองคนเป็นแฟนกันนั่นเองแต่ถ้าคุณสองคนรักกันมากพอแล้วก็จับมือฟันฝ่าอุปสรรคกันไปได้อาจารย์รู้สึกว่า มันจะเป็นปลายทางที่เหมือนว่ามีมงกุฎนะคะอยู่บนดาบ นะนั่นหมายความความอดทนการฟันฝ่าอุปสรรคของคุณสองคนนั้นไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนผู้คนก็จะได้รู้ว่าเออคุณสองคนนี้เป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุดแหละนะคะ ต่อมา เป็นไพ่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนั่นเองนะคะของชาวราศีมีนนะ ใบแรกนะคะ หกเหรียญ สิบไม้ The Sun Queen of Pentacles และก็ต่อมาด้วยหนึ่งเหรียญนั่นเองนะคะโอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะในชาวราศีมีนช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะหกเหรียญนั้นได้มาบอกว่า คุณค่อนข้างเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นได้ง่ายแล้วก็เป็นคนที่ขี้สงสารใครมาเข้ามาขอความช่วยเหลืออะไรจากคุณเนี่ยคุณก็มักที่จะหยิบยื่นมือเข้าไปช่วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือญาติพี่น้องหรืออะไรก็ตามทั้งๆที่ตัวเองก็แต่งงานมีครอบครัวมีคู่ชีวิตที่จะต้องรับผิดชอบแล้วบางคนอาจจะแต่งงานมีลูก ด้วยกันแล้วหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามีเพื่อนมีครอบครัวลำบากมาขอความช่วยเหลือจากคุณคุณก็ให้ไปคุณก็ช่วยเหลือเขาไปจนบางทีอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันกับคู่ คู่ชีวิตของคุณได้เพราะว่าเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับการที่คุณไปช่วย เพื่อนของคุณหรือช่วยญาติพี่น้องของคุณจนเกินไปอะไรประมาณนี้อันนี้อาจจะมีเรื่องเข้ามาให้ได้ทะเลาะกันหรือความคิดเห็นนั้นไม่ลงรอยกันนั่นเองนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ดูแล้วก็ระวังไว้ด้วยนิดนึงนะคะในเรื่องของความขี้สงสารหรือช่วยเหลือคนอื่นจนเกินไปนะมีอะไรก็ต้องปรึกษาคู่ของคุณก่อนนะเพราะว่าคุณแต่งงานแล้วคุณไม่ได้เป็นคน ตัวคนเดียวแล้วนั่นเองนะคะและก็มีคนมาหวังแค่ผลประโยชน์จากคุณด้วยนะในช่วงนี้นะคะก็การช่วยคนเป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่ว่าช่วยให้ถูกคนถูกเวลาก็แค่นั้นเองเนาะ ต่อมาเป็นไพ่สิบไม้ ราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะก็บอกได้รู้ว่าค่อนข้างทำงานหนักเหนื่อยหนักงานก็หนัก เหนื่อยกับคนก็เหนื่อยอะไรประมาณนี้เหนื่อยกับงานแล้วยังไม่พอนะคะอะไรประมาณนี้ บางทีชาวราศีมีนบางคนนี่เป็นเสาหลักของครอบครัวเลยก็ว่าได้นะคะแบกรับภาระหนี้สินแบกรับภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนั่นนี่ นะคะคือมันก็ทรหดอดทนฝึกความอดทนให้กับชาวราศีมีนอยู่พอสมควรนั่นเองนะคะ ไหนจะต้อง แบ่งเป็นค่าใช้จ่ายให้กับลูกเป็นค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้จะมีเรื่องแบบนี้เข้ามา ให้ชาวราศีมีนนั้นได้แบกรับนะคะสำหรับคนที่แบบแต่งงานแล้วจะมีอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนี้ไปนะคะมีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Sun ในช่วงนี้นะคะเดือนมิถุนายนของชาวราศีมีน The Sun บอกให้รู้ว่าคุณอาจจะแต่งงานกับคนที่มีชื่อเสียงหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่มีผู้คนรู้จักหรือมีผู้คนอำนาจหน้าที่บารมีมากมายผู้คนรู้จักมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างมาประมาณนี้นะคะแต่เวลาอยู่กับแฟนหรือว่าอยู่กับสามีหรือภรรยานี่คุณจะเป็นคนที่ขี้อ้อนนิสัยเด็กๆอะไรประมาณนี้ จะมีความเป็นมุ้งมิ้งกันนะอารมณ์นิสัยเป็นเด็กๆจะออกนะเวลาที่อยู่กับสามีหรือว่าภรรยานั่นแหละนะคะถึงแม้ออกไปสู่สายตาผู้คนนะคะคุณอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ TikToker หรือเป็นทำแฟนเพจอยู่หรือคิดอยากจะทำอะไรงานออนไลน์อะไรประมาณนี้ชาวราศีมีนที่แต่งงานแล้วนะคะถ้าทำคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะเพราะว่าได้ไพ่ The Sun เป็นไพ่ชื่อเสียงนั่นเองนะคะนะก็ทำได้นะต่อมาก็คือ Queen of Pentacles นะสำหรับผู้หญิงชาวราศีมีนที่แต่งงานแล้วนั่นเองรู้สึกว่ามีสง่าราศีของความเป็นคุณหญิงคุณนายหรือเป็นคนที่นักบริหารจัดการเงิน สามีทำงานหาเงินมาได้หรือคุณอาจจะทำงานด้วยก็ได้อ่าแล้วก็เอาเงินมากองรวมกันแล้วก็ภรรยาหรือว่าผู้หญิงชาวราศีมีนนั้นเป็นคนบริหารจัดการเงินหรือว่าเป็นผู้ถือกระเป๋าเงินว่างั้นเถอะนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณอาจจะเอาเงินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไปซื้อบ้านไปซื้อหุ้นไปซื้อทองเพื่อเก็งกำไรหรือทำอะไรให้มันงอกเงยขึ้นนะคะคุณก็ทำได้ดีถือว่าคุณเป็นนักลงทุนได้ดีคนหนึ่งนะดูแลจัดการเงินได้ดีอยู่เหมือนกันนะคะมีรสนิยมดีในการที่จะซื้ออะไรซื้อให้มันคุ้มค่าซื้อให้มันใช้ได้นานๆไปเลยไม่ได้ซื้อแบบกิ๊กก๊อกแล้วก็ใช้แป๊บเดียวแล้วก็ พังหักไม่ได้ใช้อีกอะไรเงี้ยคุณจะให้มันคุ้มค่าเงินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามีจึงไว้วางใจให้ผู้หญิงชาวราศีมีนนั้นดูแลจัดการเงินนั่นเองนะคะ ผู้ชายชาวราศีมีนนะคะคนที่แต่งงานแล้วในช่วงนี้ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่า คุณนะคะมี อาจจะมีภรรยานะคะที่คอยเป็น backup ที่ดีให้กับคุณเธอสนับสนุนในเรื่องการเงินเธออาจจะเป็นคนที่วางแผนจัดการการเงินให้กับคุณนะคะช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีบริหารจัดการเงินแต่ก่อนก่อนที่เป็นแฟนกันหรือตอนที่คุณยังไม่ทันได้แต่งงานกันคุณอาจจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือบริหารการเงินไม่เป็นแต่เขาจะเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็ใช้เงินไม่ฟุ่มเฟือยแล้วก็บริหารจัดการเงินช่วยคุณได้เป็นอย่างดีด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Pentacles นะ ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าชาวราศีมีนที่แต่งงานแล้วนั้นมีความโชคดีในเรื่องการเงินมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อน อันนี้เป็นเงินก้อนเลยนะนะคะ อาจจะเป็นเงินก้อนที่อยากได้ที่ได้จากผลกำไรหรือการค้าขายหรือได้จากคนรักนะคะเป็นสิ่งของที่มีค่า ถ้าเป็นทองก็ทองแท้ ถ้าเป็นเพชรก็เพชรแท้นั่นเองนะคะ ยังไงก็ดีใจด้วยนั่นเอง และคนที่แต่งงานแล้วก็มีโอกาสที่จะโชคดี มีโชคลาภลอยเข้ามานะคะ โอเค ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ